โชว์ต่อไปค่ะเป็นศิลปินจาก True Fantasia นั่นเอง
ครับผมอ่ะขอเสียงต้อนรับ True Fantasia
สวัสดีครับ ขอเสียงให้รุ่นพี่คนนี้ก่อนได้ไหมจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะครับ ซ้ายขวากลางข้างหลังด้วย เออ
เหมือนเป็นหยาดฝนในฤดูแห้งแล้งดังดอกไม้เริ่มบานที่ใจ เหมือนว่ามีแสงดาววับวาวสดใส ส่องประกายกลางฟ้ามืดมน แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ อะไรอะไรก็ดูสวยงาม แค่เธอพูดคำคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเธอนั้นได้บอกว่ารักพร้อมกันก็คุ้มจริงๆที่รอ เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวก็คุ้มจริงๆเหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร ฉันก็ยอมรับบ่อยครั้งมีคนถามไม่แน่ใจ หัวใจของเธอ ฉันก็เคยท้อเคยไว้วันเสมอ แต่วันนี้ใจฉันมันตื่นตัน โอ้ แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ อะไรอะไรก็ดูสวยงาม แค่เธอพูดคำคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเธอนั้นได้บอกว่ารักก็คุ้มจริงๆรอ เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร I love you, I love you, I love you, yeah, yeah.
ขอเสียงดังๆอีกสักทีได้ไหมครับ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด ก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร ก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอแค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉัน โชคดีกว่าใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห น่ารักมาก น่ารักมาก วันนี้นะครับ ผม Nat ศักดาทรนะครับ มาด้วยใจที่หวั่นมากนะครับ เพราะวันนี้ Nat เข้าชิงหนึ่งรางวัลเหมือนกันนะครับ ชื่อรางวัลว่าอะไรนะ Greetz Reality ขวัญใจ เอฟ ซี ณแจ๊ะ อย่าณแจ๊ะณแจ๊ะ ไม่มีนะจ๊ะนะครับนะจ๊ะไม่วัยรุ่นเนาะต้องนะแจ๊ะนะแจ๊ะนะครับซึ่งเป็นรางวัลที่หนักใจที่สุดนะครับตั้งแต่เคยเข้าชิงมานะครับในชีวิตนี้นะฮะไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่ากลัวได้นะรู้ว่าไม่ได้รู้ว่าไม่ได้ ด้วยวัยวุฒิที่ต่างจากผู้เข้าเอ่อผู้เข้าคู่เข้าชิงท่านอื่นนะครับอีกสี่คนมีใครบ้างครับ อ่ะ ด้านนี้เชียร์ใครนะ คชา เต๋า แกงส้มฮั่น เห็นไหม คืออะไรเอ่ยที่มันไม่เข้าพวกอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย ก็ หนักใจนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือเรารู้ว่า เราไม่ได้ไงคือถ้าเราได้มันจะเป็นมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเพื่อนรักอีกสองคู่เขาจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันฮะ ถูกป่ะ แต่แต่วันนี้ผมไม่ได้แน่ไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนรักมีมีมีต่อยตีกันแน่นอนนะครับหลังงานนี้นะครับ ไปดูแลคนของคุณเองดีๆหนึ่งในสี่คนนี้จะเอารางวัลไป <laughs> อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเจอก่อนที่จะไปลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับหนึ่งในสี่คนนั้นเขาพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ ขอเสียงดังๆต้อนรับ แวมไพร์หนุ่ม โอ้โหรู้เลยเหรอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกสามคนเขาไม่เหมือนแวมไพร์ยังไงฮะ รู้เลยเหรอ เฮ้ย คนอื่นเขาก็อาจจะเป็นผีสางเทวดาได้เหมือนกันนะ อ่ะ